มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีพร้อมเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยอาเซียนครั้งที่ 20 ระหว่างวันที่ 26 กรกฎาคม ถึงวันที่ 6 สิงหาคม พุทธศักราช 2565 นี้ นายสมเพชร สร้อยสาคู รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี พร้อมด้วยผู้แทนคณะกรรมการสภากีฬามหาวิทยาลัยอาเซียน AUSC พลเอกนิรุต เกษริ นายกสภามหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี นายมงคลจุลทัศน์ประธานหอการค้าจังหวัดอุบลราชธานี และรองศาสตราจารย์ธรรมลักษณ์ละอองนวล รักษาราชการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี ร่วมแถลงข่าวเตรียมความพร้อมเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยอาเซียน ครั้งที่ 20 ที่ห้องประชุมโกมุตมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีเตรียมความพร้อมจัดการแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยอาเซียน ครั้งที่ 20 ระหว่างวันที่ 26 กรกฎาคม ถึงวันที่ 6 สิงหาคม 2565 การแข่งขันกีฬาครั้งนี้มีกลุ่มประเทศสมาชิกอาเซียนเข้าร่วมการแข่งขันจำนวน 11 ประเทศ ไทย ลาว เมียนมา เวียดนาม ฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย มาเลเซีย สิงคโปร์ บรูไน กัมพูชา และติมอร์เลสเต โดยจะมีการแข่งขันกีฬาทั้งหมด 23 ชนิดกีฬา มีนักกีฬาและผู้ที่เกี่ยวข้องเดินทางมาร่วมการแข่งขันกว่า 2,000 คน นายสมเพชร สร้อยสาคู รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีกล่าวว่า ตามที่มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีได้รับเกียรติให้เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยอาเซียน ครั้งที่ 20 เป็นมหกรรมการกีฬาที่มีความสำคัญ และมีนักกีฬารวมทั้งผู้ที่เกี่ยวข้องมาร่วมเป็นจำนวนมาก มีความสำคัญรองจากกีฬาซีเกม ในฐานะจังหวัดซึ่งต้องเป็นเจ้าภาพร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี มีความยินดีและมีความพร้อมในการจัดมหกรรมการกีฬาที่ยิ่งใหญ่ในครั้งนี้ ส่วนราชการในจังหวัดอุบลราชธานีพร้อมให้การสนับสนุนการจัดการแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยอาเซียนครั้งที่ 20 นี้ และยินดีต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองที่จะมาเยือนจังหวัดอุบลราชธานี นอกจากนี้จังหวัดอุบลราชธานีจะได้มีการประชาสัมพันธ์ให้กับผู้ประกอบการสถานที่ท่องเที่ยว รวมถึงชาวจังหวัดอุบลราชธานีในการเตรียมความพร้อม ในการเป็นเจ้าบ้านที่ดีช่วยเหลืออำนวยความสะดวกแก่ผู้มาเยือน ให้เกิดความประทับใจ และอยากกลับที่จังหวัดอุบลราชธานีอีกครั้ง การจัดมหกรรมกีฬานี้สอดคล้องกับนโยบายของจังหวัดอุบลราชธานีที่มุ่งเน้นในการเป็น Sport City และยังเป็นการส่งเสริมธุรกิจไมซ์อีกทางหนึ่งด้วย ทางด้านรองศาสตราจารย์ธรรมลักษณ์ละอองนวลรักษาราชการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีกล่าวว่า มหาวิทยาลัยได้เตรียมความพร้อมในการรองรับการจัดการแข่งขันในครั้งนี้ 100% ซึ่งปกติแล้วจะต้องจัดการแข่งขันกีฬาเมื่อปี 2562 แต่เนื่องจากสถานการณ์ของโรคโควิด-19 ทำให้ส่วนการอำนวยความสะดวกแก่คณะนักกีฬามหาวิทยาลัย ได้มีการเตรียมความพร้อมแล้ว ทั้งในส่วนของสนามแข่งขันกีฬาที่เป็นไปตามมาตรฐานของการแข่งขันกีฬาระดับนานาชาติ สนามฝึกซ้อม การขนส่ง สถานที่พัก การรักษาความปลอดภัย การแพทย์และพยาบาล ตลอดจนการแข่งขันกีฬาเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับนักกีฬาที่จะเข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ มหาวิทยาลัยหวังว่าการจัดการแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยอาเซียนในครั้งนี้ จะนำความภาคภูมิใจมาสู่จังหวัดอุบลราชธานี และยังเป็นการช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจของจังหวัดอุบลราชธานี หลังจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด-19
Thank you very much. So I am the president of the AUSC, ASEAN University Sports Council, and this is a very established and very experienced ASEAN University Sports Council. And we came here to Ubon with four members of AUSC Secretariat to do a very important, we call it monitoring, and as well as we call it inspections of the readiness of Ubon, as well as the Rajabhat University to host and to organize the AUG meeting, AUG Games. You see. So after 2 days we are here, after we had several meetings and discussion, after visited the venues, we are very pleased to confirm and to announce that the AUSC Secretariat are very pleased and very happy with the preparation done by the University of Rajabhat and also the Ubon province to organize this AUG game. That's why I just announced that this AUG game will be held from 26th of July until 6th of August this year. And for this game, we will have 11 countries from ASEAN will come here and will visit to this place. And we will have approximately around 2,000 athletes, as well as the officials, and then the umpires and the volunteers who will come here. And also, we will have 23 different games in the 40 categories altogether for this AUG Games. So I would like to thanks everyone here, especially the UBRU University, of course, in particular Professor Gon and his team, as well as all the agencies and all the governments and officials from Ubon province for helping us, for assisting us, and accommodating us to make sure this game will be successfully hosted in this coming July.
Thank you very much.
ท่านประธาน AUSC เนี่ยนะฮะท่าน ได้สรุปโดยรวมว่ายืนยัน ที่จะมีการจัดการแข่งขันในเดือนกรกฎาคม 2565 นะฮะเป็นการจัดการแข่งขันครั้งที่ 20 หลังจากที่เราเลื่อนมา 2 ปี นะครับแล้วก็มีชนิดกีฬาที่เข้าร่วมทั้งหมด 23 ชนิดกีฬา นะครับแล้วก็มีคนมากกว่า 2,000 คนที่เข้ามาเกี่ยวข้องในการแข่งขันครั้งนี้นะครับแล้วก็ ทาง มีทั้งหมด 23 ชนิดกีฬานะฮะและซึ่งมีความแตกต่างกันแล้วก็ทาง AUSC เนี่ยก็ได้บอกว่า ทางราชภัฏอุบลเนี่ยมีความพร้อมนะฮะในเรื่องของสนามแข่งขันมีความพร้อมในเรื่องต่างๆรวมทั้งการประสานความร่วมมือในระดับพื้นที่นะฮะที่จะช่วยกันขับเคลื่อนให้การแข่งขัน กีฬามหาวิทยาลัยอาเซียนเนี่ยดำเนินการหรือเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับแล้วก็ ยืนยันในการจัดการแข่งขัน กีฬามหาวิทยาลัยอาเซียนครั้งที่ 20 โดย AUSC นะฮะแน่นอนนะครับในวันที่ 26 กรกฎาคมถึง 6 สิงหาคม 2565 ครับ
ในนามของมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีและชาวจังหวัดอุบลราชธานีผมขอยืนยันว่าพวกเรามีความพร้อม ที่จะจัดการแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยอาเซียนครั้งที่ 20 ซึ่งเราจัดขึ้นระหว่างวันที่ 26 กรกฎาคมถึงที่ 6 สิงหาคมที่ถึงนี้อีกประมาณ 4 เดือน จะมีนักกีฬาจากประเทศต่างๆในอาเซียน 11 ประเทศเนี่ย จำนวนรวมกันประมาณ 2,000 คนนะครับที่มาร่วมแข่งขันร่วมมาจัดการแข่งขันอยู่กับในจังหวัดอุบลราชธานีก็ขอเชิญชวนชาวจังหวัดอุบลราชธานีเตรียมการต้อนรับนะครับเพื่อนๆนะครับเตรียมการต้อนรับนักกีฬาจาก ประเทศในอาเซียนของเรา 11 ประเทศนะครับหวังยิ่งว่าการจัดการแข่งขันครั้งนี้จะทำให้ จังหวัดอุบลราชธานีเป็นที่รู้จักนะครับ ทำให้จังหวัดอุบลราชธานีมี การพัฒนาทางเศรษฐกิจที่ดีขึ้นเราคาดว่าจะมีเงินสะพัดไม่ต่ำกว่า100 ล้านบาทในระหว่างการแข่งขันนะครับ ในสถานการณ์โควิดนะครับถ้ามีสถานการณ์โควิดยังไม่คลี่คลายนะครับเราก็จะดำเนินการตามประกาศของศบคใหญ่เป็นหลักแต่ผมมั่นใจว่าอีกประมาณ 2-3 เดือนนี้นะ เรื่องของโควิดคงจะคลี่คลายลงในทางที่ดีครับผมครับ